ทุกวินาทีคือความหมาย นาทีนี้ไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยหรู แต่มันคือชีวิต คือโอกาสที่จะรักษาชีวิตใครบางคนเอาไว้ ที่สตาดิโออาเตมิโอฟรังคีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น เอดูอาโด โบเว่กองกลางฟิออเรนติน่าล้มลงกลางสนามโดยไม่มีการปะทะใดๆ ช่างเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับคริสเตียนเอริกเซนในศึกยูโร สองพันยี่สิบ จากความเศร้าในอดีตสู่ความพร้อมในวันนี้ ทุกฝ่ายในสนามเตรียมตัวมาอย่างดี พวกเขารู้ว่าทุกวินาทีคือโอกาสของชีวิตทีมแพทย์ในสนามแบ่งหน้าที่ชัดเจน ชุดแรกดูแลสัญญาณชีพ ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจแบบกึ่งอัตโนมัติ ช่วยฟื้นฟูการเต้นของหัวใจให้กลับมาเป็นปกติ ส่วนชุดที่ สอง เตรียมความพร้อมในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย สิบสาม นาทีคือเวลาที่ทีม Rescue ใช้ในการส่งตัวโบเว่ถึงโรงพยาบาล สิบสาม นาทีที่อาจดูสั้นสำหรับเรา แต่สำหรับคนที่กำลังจะหมดลมหายใจ ทุกวินาทีนั้นยาวนานและสำคัญเกินบรรยาย เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทีมงานแพทย์หรือแม้แต่มาตรการในสนาม เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การเล่นฟุตบอล แต่คือชีวิตของทุกคน ลองคิดดูถ้าเราใช้ชีวิตในทุกวินาทีอย่างมีความหมาย เหมือนวินาทีที่ช่วยชีวิตใครสักคน เราจะทำอะไรได้มากแค่ไหน วันนี้เอดูอาร์โด โบเว่ปลอดภัยแล้ว เขาหายใจเองได้ฟื้นสติที่โรงพยาบาล และกำลังพักฟื้นเพื่อกลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวและเพื่อนร่วมทีม สำหรับฟิออเรนติน่าเหตุการณ์นี้พาเราย้อนกลับไปสู่ความสูญเสียที่ไม่มีวันลืม ของดาวิเด อัสโตรี กัปตันผู้จากไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว แต่คราวนี้โชคดีที่เรื่องราวจบลงด้วยชีวิตที่ยังคงอยู่ ทุกวินาทีมีค่าไม่ว่าจะในสนามฟุตบอลหรือชีวิตประจำวัน เพราะเราไม่มีวันรู้เลยว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และใครเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในวินาทีนั้น